สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มก็จะมาพูดถึงบุคลิกภาพของตัวเองนะคะ ซึ่งอิ่มเป็นคนที่มีบุคลิกภาพแบบ INTJ นะคะ สาเหตุที่ต้องมาพูดเรื่องบุคลิกภาพของตัวเอง ก็เพราะว่า เอ่อ จากการที่อิ่มเห็นมานะคะ คนเราเนี่ยจะมีปัญหาในการไม่เข้าใจในตัวเองและไม่เข้าใจในผู้อื่นนะคะ ดังนั้นก็เลยมาพูดถึงบุคลิกภาพของตัวเองก่อน แล้วก็เพื่อที่จะนำไปสู่ว่าทุกท่านมาฟังคลิปนี้นะคะ ก็ลองไปเช็คบุคลิกภาพของตัวเองนะคะ มันก็จะทำให้ตัวเองสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเข้าใจตัวเองและผู้อื่นได้มากขึ้นนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องของบุคลิกภาพของตัวอิ่มเอง อิ่มต้องพูดถึงตัวเอง เพราะอิ่มรู้จักตัวเองมากกว่าคนอื่นนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยจะได้สนใจในชีวิตคนอื่นมาก ดังนั้น การเล่าเรื่องของตัวเองเนี่ยมันเลย ถนัดที่สุดนะคะ ถนัดกว่าไปเล่าเรื่องคนอื่นนะคะ เพราะเราไม่รู้เรื่องคนอื่นจริงๆนะคะ อ่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนนะคะ ปกติในไลน์อิ่มตอนเช้าๆนี่ก็จะมีคนมาทักสวัสดีวันจันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์อะไรก็ว่าไปแล้วอิ่มก็จะทักกลับนะคะ ซึ่งเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะคะ แล้วก็พอดีมีคุณป้าท่านหนึ่งนะคะ อยู่ๆก็ พิมพ์ขึ้นมาว่า มีคนอยู่รอบตัวมากมาย แต่ทำไมถึงรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวนะคะ พอพูดมาอย่างนั้นปุ๊บนะคะ นักคิดอย่างอิ่มนะคะ วิเคราะห์ทันทีนะคะ อิ่มก็คิดถึงตัวเองเหมือนกันค่ะว่า เออ มันก็จริงนะ หลายครั้งที่เราอยู่ แบบคนรอบตัวเยอะแยะมากมาย แต่ทำไมก็ยังรู้สึกแบบเหมือนอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวนะคะ เราก็เลยวิเคราะห์ว่าก็เพราะว่ามันมีอยู่สองแบบนะคะ ที่อิ่มวิเคราะห์ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ของอิ่มเอง ดังนั้น เวลาจะฟังคลิปทุกคลิปของอิ่มโปรดใช้วิจารณญาณในตัวเองนะคะ อิ่มพยายามจะไม่ชี้นำ เพราะว่ามันถือว่ามันเป็นฟรีดอมของทุกคนที่จะมีสิทธิ์คิด แล้วก็ใช้อิสระในการคิดเองนะคะ เอ่อ อิ่มก็เคยวิเคราะห์มาสองอย่างก็คือหนึ่ง คนรอบข้างอ่ะที่ว่านั่นน่ะ เขาไม่จริงใจนะคะ ข้อที่สองก็คือเขาไม่เข้าใจในตัวเรานะคะ เออ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ อิ่มก็บอกไว้ว่า เออ สิ่งที่จะเป็น best friend ของเรานะคะ เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตของเราก็คือสตินะคะ ซึ่งตรงเนี้ยอิ่มได้มาจากการฟังประวัติหลวงพ่อจรัญตอนที่ท่านได้รับอุบัติเหตุ แต่ว่าท่านรอดตายได้อย่างปาฏิหาริย์นะคะ ทั้งๆที่ท่านคอหักไปแล้วนะคะ แต่ ท่านน่ะ บอกว่าสติเนี่ยคือเพื่อนของท่านนะคะ เอ่อ ตรงเนี้ยแหละทำให้อิ่ม เอ่อ เข้าใจ เข้าใจแล้วว่า อ๋อ ธรรมะมันสำคัญในชีวิตอิ่มก็เพราะอย่างนี้นี่เอง เพราะว่าการที่สอนโดยที่เป็น truth อ่ะ ก็คือความจริงอ่ะ มันเถียงไม่ได้ไง มันเป็นความจริงที่เถียงไม่ได้เลย ก็คือสติคือเพื่อนที่ดีที่สุด เพราะตอนคุณกำลังจะตายอ่ะ เพื่อนคนไหนจะมาทำให้คุณมีอยู่หรือไม่มีอยู่ได้ มันไม่มีนะคะ เออ มาปลอบใจคุณตอนนั้น ถ้าคุณไม่มีสติคุณก็ไม่ ไม่รับรู้อะไรตรงนั้นแล้วนะคะ อืม แต่ในขณะเดียวกันตอนที่อิ่มวิเคราะห์แล้วอิ่มก็ตอบคุณป้าท่านนั้นไปว่าเพราะว่าคนรอบข้างอ่ะไม่เข้าใจในตัวเราข้อที่หนึ่งข้อที่สองเขาไม่จริงใจในตัวเราอ่ะเราก็ต้องถามกลับตัวเราเองเหมือนกันนะไม่งั้นมันก็ไม่แฟร์ไงเออ แล้วเราล่ะ จริงใจกับคนอื่นไหม แล้วเราอ่ะเข้าใจในตัวเขาไหมเออพอเราถามกลับในคำถามเดียวกันนี่ก็ เราก็อาจจะเออแดกได้นะคะว่าจริงแล้วเราก็ มันก็สมควรไหมถ้าถ้าเราจะรู้สึกว่าคนอื่นเขาไม่เข้าใจแล้วเขาไม่จริงใจในตัวเราก็เพราะเราก็ไม่ได้จริงใจแล้วไม่เข้าใจในตัวเขาไงเออดังนั้น เพราะตรงนี้แหละมันถึงได้เป็นที่มาที่ไปในการที่ต้องมาเล่าถึงบุคลิกภาพ ในคนทุกคนนะคะเออบุคลิกภาพเนี่ยนะคะอิ่มจะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นการชวนคุยดังนั้นคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอย่างที่อิ่มบอกไว้ในหลายๆคลิปคุณต้องใฝ่รู้นะคะก็คือ Google มีสบายมากยุคนี้นี่แบบความรู้นี่แบบท่วมหัวเลยคุณอยากจะไปเอาความรู้ที่ไหนคุณค้น Google ได้นะเพราะว่ามีนักวิชาการมีคนที่รู้จริงนะคะเขาลงไว้ใน Google เยอะแยะมากมายนะคะเอออิ่มยิ่งแบบอิ่มรู้สึก ต้องขอบคุณ Google ตั้งแต่สมัยอิ่มเรียนมหาวิทยาลัยละเพราะว่า Google นี่แบบเป็นเหมือนครูบาอาจารย์เราเลยนะคะจริงๆแล้วนะคะ บุคลิกภาพเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายแบบหลักใหญ่ๆอ่ะมันจะจำแนกได้เป็นสองอย่างก็คือ introvert ซึ่งอิ่มเป็นนะคะกับ extrovert นะคะบุคลิกภาพเนี่ยมันสามารถทดสอบได้จากไหนนะคะมันก็มีการสร้างแบบทดสอบมาจาก ไมเออร์บริกนะคะซึ่งเขาเป็นแม่ลูกกันนะคะไปดูค้นดูเองนะคะแล้วไมเออร์บริกอ่ะก็ได้มาจากไหนก็ได้มาจากคาร์ลจุงนะคะซึ่งเป็นจิตแพทย์นะคะเป็นจิตแพทย์ซึ่งเป็นสำนักเดียวกับฟรอยด์นะคะก็คือเขาเคยเป็นลูกศิษย์เป็นครูบาอาจารย์กันมาก่อนนะคะซึ่งเป็นสำนักจิตวิเคราะห์ หลังจากนั้นที่คาร์ลจุงอ่ะเขามีความสนใจในเรื่องจิตวิญญาณมากขึ้นเรื่องสิ่งเหนือธรรมชาติเขาก็เลยแยกออกมานะคะเพราะว่าฟรอยด์ก็มองว่ามันมันมันไม่เป็นวิทยาศาสตร์นะคะมันไม่เป็นวิทยาศาสตร์มันมันพิสูจน์ได้ยากดังนั้นคาร์ลเขามีความเชื่อทางด้านนี้เขาก็แยกตัวออกมาทำงานวิจัยอะไรของเขานะคะซึ่งมันก็จะมีอยู่ใน Google แหละคุณก็ลองค้นไปแต่ว่าภาษาไทยอาจจะหายากหน่อยเพราะว่า มันยังไม่ได้มีคนแปลเยอะขนาดนั้นนะคะซึ่งอิมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเลยอิมก็อาศัยข้อมูลภาษาไทยนั่นแหละซึ่งก็กลายเป็นว่าก็ได้รับรู้ข้อมูลมาเล็กๆน้อยๆแต่พอจะประมวลผลในหัวได้ว่าอ๋อมันเพราะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเขาเลยมีแนวคิดมีความคิดมีแรงบันดาลใจที่จะคิดแบบนี้นะคะโอเคค่ะอ่ะเรารู้ที่มาที่ไปนะคะคร่าวๆแล้วเรามาพูดถึงเรื่องของบุคลิกภาพของคนทุกคนนะคะว่า ความแตกต่างเนี้ยแล้วเราสามารถทำแบบทดสอบนี้ได้ใน Google มันมีเป็นภาษาไทยคุณไปทดสอบด้วยตัวเองได้นะคะ หลักใหญ่ก็จะมี introvert ซึ่งเป็นบุคลิกภาพของอิ่มกับ extrovert นะคะ ซึ่งเป็นอีกบุคลิกภาพหนึ่ง introvert คืออะไร introvert ก็คืออธิบายง่ายๆก็เป็นคนที่มีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง เออ มีความสุข มีความสนุก ที่อยู่กับตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่กับคนเยอะๆ แล้วถ้าคนเยอะๆนั้นไม่ได้สนิทก็จะรู้สึกอึดอัดรำคาญใจนะคะ เอ่อ ในการที่เราอยู่กับตัวเองเราจะมีแบบรู้สึกว่าได้คิดได้สนุกได้มีความสุขกับการคิด ส่วนใหญ่พวก introvert ก็เลยจะเป็นพวกนักคิดนะคะ นักเขียนนักวิทยาศาสตร์ หรือคนที่ชอบทำงานอยู่กับตัวเองนะคะ เออ ส่วน extrovert นี่ก็จะเป็นคนที่ชอบสังคมนะคะ กลัวการอยู่คนเดียว เขาจะอึดอัดมากถ้าเขาต้องอยู่คนเดียว อย่างไปกินข้าวเขาต้องมีเพื่อนไปกินข้าว เขาไม่สามารถกินข้าวคนเดียวได้ อันนี้คือการอธิบายอย่างคร่าวๆง่ายๆนะคะ แต่ในคนหนึ่งคนอาจจะมีความสมดุลของ extrovert และ introvert ห้าสิบ ห้าสิบ เท่ากันก็ได้นะ อิมต้องบอกก่อน หรือบางคนก็อาจจะ extrovert เปอร์เซ็นต์มากกว่า introvert หรือบางคน introvert มากกว่า extrovert เออ อย่างอิมนี่ถ้าทำแบบทดสอบแล้วมันก็จะได้เป็น INTJ เลยนะคะ ซึ่ง INTJ ย่อมาจากอะไรก็ลองไปค้นดูเอาใน Google นะคะ เพราะอิมก็ จำภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ <laughs> เออ อ่าสำหรับ INTJ ที่อิมเป็นนะมีลักษณะยังไง มันก็คือเข้าข่ายพวกนักวิทยาศาสตร์นักคิดนะคะ จะจะได้จะทำแบบทดสอบแล้วก็ได้ตัว INTJ ขึ้นมา ก็คือชอบอยู่คนเดียวชอบคิดและใช้ตรรกะนะคะ ใช้เหตุและผลแบบ แล้วก็ค่อนข้างยึดมั่นถือมั่นกับเหตุและผลอย่างรุนแรงนะคะ ค่อนข้างอย่างรุนแรงเลยอะไรเงี้ย อืมซึ่งเปอร์เซ็นต์ INTJ เนี่ยในโลกใบนี้มันมีน้อยมากนะคะ โดยรวมแล้ว แล้วถ้าเป็นผู้หญิงอะถ้าทั่วทั้งโลกเขาก็นับเป็นแค่ ศูนย์จุด ศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งโลกนะคะ เออ ซึ่งอิมก็คือหนึ่งใน ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะ ถามว่าใช้ชีวิตลำบากไหม คือถ้าไม่มีใครมาทำให้เราอึดอัดมาก หมายถึงว่าคุณจะเป็น extrovert หรือ introvert ก็ตาม ถ้าคุณมา มาอยู่ เอ่อ เข้ามาอยู่ใน เอ่อ เขาเรียกว่า barrier นะคะ barrier คืออาณาเขตนะคะ ในชีวิตของอิมเนี่ย ถ้ารักษาระยะห่าง อิมอยู่ได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาแบบเหมือนกับรีบมาตีสนิทหรืออะไรเงี้ย อิมจะอึดอัดแล้วก็เกิดความไม่ชอบและหงุดหงิดขึ้นมาทันที มันจะเป็นอัตโนมัติของบุคลิกภาพอิมนะคะ ซึ่งอิมก็ไม่ได้อยากจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ถาม ถามว่าอยากเป็นไหม มันก็ไม่ คนเราไม่ได้อยากจะหงุดหงิด หรือโมโหตลอดเวลานะคะ ไม่อยากอึดอัดนะคะ อย่างอิมนี่อยากจะแบบอารมณ์ดีสนุกสนานร่าเริง ดังนั้นก็จะเห็นว่าเวลาอิมเขียนหรืออิมทำคลิปหรืออิมทำอะไรที่ ที่ด้วยของอิมเองเนี่ย คุณก็จะเห็นว่าอิมเป็นคนร่าเริงมีความสุขนะคะ ซึ่งเพราะว่าเราเป็น introvert ไง เราเป็นคนที่มีความสุขกับการสันโดษไม่สุงสิงกับใครนะคะ อืม ตรงนี้แหละมันก็เลยทำให้แบบบางคนก็อาจจะงงว่า เอ้า ยายนี่มันดูเหมือนร่าเริงไง แต่ว่าทำไมฉันเจอตัวจริงแกไม่เห็นจะร่าเริงแบบ เอ่อ วิดวิว วูฮูเหมือนกับตอนที่แกแบบอยู่ในคลิปอยู่ในโซเชียลก็เพราะบุคลิกภาพเรา มันจะวูฮูตอนที่เราอยู่กับตัวเองไงคะ เพราะเราเป็น introvert นะคะ ก็คือพวกชอบเก็บตัวนะคะ เออ ส่วน extrovert เขาก็จะมีความชอบแบบสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรเงี้ย นั่นคือความสุข มันคือบุคลิกภาพของเขานะคะ มันก็จะมีแยกย่อยเยอะมากนะคะ ซึ่งคุณก็ลองไปหาแบบทดสอบทำเอง อันนี้แนะนำนะคะ ถามว่าทำไมต้องมาเล่าเรื่องบุคลิกภาพ ก็เพราะว่ามันจะลดความทุกข์ใจและความเจ็บปวดนะคะ เนื่องจากจริงๆคนเรามันเจ็บปวด จากความไม่รู้ อิมเคยทำคลิปปรัชญาหลายคลิปแล้วอิมก็พูดไปหลายคลิปแล้วนะคะว่าคนเราอ่ะเจ็บปวดจากความไม่รู้ มันเกิดความทุกข์ใจเพราะเราไม่รู้ ถ้าเป็นภาษาธรรมก็คืออวิชชาคือความไม่รู้ แต่ถ้าเรารู้แล้วก็คือวิชาเราก็แบบเหมือนคนตาสว่าง เหมือนคนเก็ต เหมือนคนเข้าใจ เหมือนคนที่มึงแล้วว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เอง เข้าใจละเนี่ย ดังนั้นเราก็จะรู้สึกสบายใจว่า ก็เพราะเราเป็นอย่างเงี้ย ตัวตนเราเป็นอย่างเงี้ย ตัวตนเขาเป็นอย่างนั้น เออ มันเลยทำให้ เออ ฉันเข้าใจแล้วว่ามันเลยทำให้ฉันใช้ชีวิตอย่างนี้ เออ ฉันไม่ใช่เป็นตัวประหลาด สัตว์ประหลาด เออ แต่เพราะว่าฉันมีบุคลิกภาพอย่างนี้ เออ มันจะช่วยลดความทุกข์ใจ แล้วก็ ความเข้าใจในตัวเองมากขึ้น แล้วก็ ทุกข์ใจกับคำถามว่าทำไมคนอื่นเขาเป็นอย่างนั้น ไม่เข้าใจว่าทำไมคนอื่นเขาเป็นอย่างนั้น ก็บุคลิกภาพเขาเป็นอย่างนั้นไง เออ ภาษาชาวบ้านก็ร้อยพ่อพันแม่นะคะ แต่จริงๆไอ้ ความร้อยพ่อพันแม่มันมันลึกระดับ โครโมโซมนะ ระดับ ดี เอ็น เอ นะคะ ซึ่งมันมันมาจากเอ่อนอกจากลึกระดับความรู้ในระดับ ดี เอ็น เอ แล้วมันมาระดับของประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโตมาแล้วก็รับรู้ตรงส่วนนั้นกลายเป็นองค์ความรู้และเป็นตัวตนของเรานะคะอืม อ่าส่วนของที่จะอธิบายว่าตัวอย่างนะคะ คนที่เป็น INTJ คืออะไร ก็ถ้าให้เห็นชัดเจนก็ อันดับหนึ่งก็คือพระพุทธเจ้าเลยนะคะ เป็นลักษณะของนักคิดนะคะ ท่านเป็นนักคิดนักสันโดษนะคะ ผู้ใฝ่แสวงหาความรู้ เพราะว่ากลุ่มบุคลิกภาพแบบ INTJ เนี่ยจะยึดเอาความรู้เป็นใหญ่นะคะ ข้อเท็จจริงเป็นใหญ่นะคะ ถ้าใครมาพูดถึงเรื่องของอารมณ์อะไรเงี้ย ก็คือจะจะค่อนข้างตั้งกำแพงเลยนะคะ เพราะว่าจะคุยกันเรื่องตรรกะอย่างเดียวและจะเคารพนับถือคนที่ใช้ความรู้อย่างเดียวเท่านั้นนะคะเออแต่เราก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าคนเรามันจะต้องมีอารมณ์นะคะ เพราะว่ามันก็คือหนึ่งในการเป็นตัวตนการเป็นคนของเรานะคะเออเพียงแต่ว่าเราจะเอาความรู้เป็นใหญ่นะคะ ส่วนถ้ามาเทียบกับตัวละครนะคะในหนังนะคะว่ามีตัวไหนที่เป็นลักษณะที่อิมเป็นก็คือ INTJ ก็ ฮันนิบาลนะคะฮันนิบาลถ้าใครเคยดูหนังนะคะก็ มีฮันนิบาลเชอร์ล็อกโฮมนะคะ ซอนะคะแล้วก็มี โจ๊กเกอร์นะคะ อันนี้คือลักษณะของพวกคนกลุ่ม INTJ นะ ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเหยียดโลกใบนี้ เอ่อ เหยียดโลกใบนี้ จริงๆไม่ได้เหยียดโลกธรรมชาติของโลกนะ แต่เหยียดความคิดของคนบางกลุ่มในโลกใบนี้เฉยๆที่เขาไม่เคารพในความรู้นะคะ เออ แล้วเขาก็ใช้แบบเอาความเห็นแก่ตัว เอาความอารมณ์ เอาแต่ได้ของตัวเองเป็นใหญ่อย่างเงี้ย เออ คนพวกประเภทนักคิดหรือประเภทนักวิทยาศาสตร์ คนประเภท INTJ จะรู้สึกเหยียด คนพวกนี้พูดได้เลยว่าเหยียด เออ เหยียด อาจใช้คำนี้เลยนะคะ ว่าคนที่ประเภทแบบที่ ที่ทำให้คนกลุ่มเรารู้สึกว่า เออเป็นคนที่มีสันดานชั้นต่ำ เราไม่ได้พูดถึงฐานะทางการเงินและสังคมนะคะ เราพูดถึงสันดานคนนะคะ สันดานชั้นต่ำ สันดานไม่เคารพในความรู้เนี่ย เราจะเหยียดมากๆนะคะ อืม อันนี้คือกลุ่มคนประเภท INTJ ก็จะค่อนข้างมีความรุนแรงในความคิดตรงนี้ ดังนั้นก็จริงๆแล้วไอ้ใช้คำว่าไม่ประนีประนอมนี่น่าจะใช่สำหรับคนกลุ่ม INTJ ก็เลยจะเห็นความสุดโต่งของกลุ่มที่อิ่มเป็นนะคะว่า อ๋อ ก็อิ่มเป็นอย่างนี้ เออ แต่ตอนหลังๆมาอิ่มก็พยายามแบบว่าทำความเข้าใจคนอื่นมากขึ้นไง เพราะว่ามันก็คือหนึ่งในองค์ความรู้นะคะ ดังนั้นอิ่มจะโอเพนมากก็คือเปิดให้ทุกคนที่เขามีบุคลิกภาพยังไงก็ ก็นั่นมันคือตัวตนของเขา เดี๋ยวเขาก็เรียนรู้ไปเองนะคะว่าเขา เขาคืออะไร เออ ถ้าเขามีความมุ่งมั่นที่จะตั้งคำถามกับตัวเองว่าเขาคืออะไรนะคะ เออ ดังนั้นเราก็ให้อิสระเขา เหมือนที่แบบว่าบางทีเขาก็อาจจะ เอ่อ คิดเผื่อใจให้เราบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่แปลกไม่ผิดแปลกอะไรนะ คือคนเรามันไม่ได้แบบร้ายกาจมากหรือว่าต้องแบบดีเป็นผู้บริสุทธิ์อะไรเงี้ย คือเพราะว่าคนเรามัน มันก็เทาๆอยู่ไง เออ ความเป็นคนในโลกใบนี้มันเทาๆอยู่นะคะ นอกจากว่าเราจะทำจิตให้บรรลุเป็นพระอริยเจ้านะ ก็คือ เอ่อ เราก็เริ่มจะมีแสงขาวเกิดขึ้นนะคะ ตรง เอ่อ ตรงในระดับจิตเรานะคะ อืม ก็ดังนั้นอิ่มก็เลยจะบอกว่าคนที่เป็นประเภทแบบชอบปาร์ตี้สนุกสุดเหวี่ยงและไม่สามารถกินข้าวคนเดียวได้ คุณก็ไม่ผิดอะไร เพราะคุณคือ extrovert นะคะ มันเป็นบุคลิกภาพของคุณ คุณมีความสุขกับการได้อยู่ร่วมกับสังคมนะคะ กับการปาร์ตี้ กับการมีคนห้อมล้อมเยอะๆ อันนั้นคือความสุขของคุณ และคุณอยู่คนเดียวคุณรู้สึกอึดอัด มันก็ไม่เป็นไร เพราะคือบุคลิกภาพของคุณ แล้วมันก็มีความสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ มันไม่มีอะไรที่เป็นเที่ยงแท้แน่นอนในโลกใบนี้นอกจากความตายเท่านั้นนะคะ ความตายนี่เป็นของเที่ยงนะคะ ภาษาธรรมท่านสอนนะ ก็คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านพูดตลอดนะคะว่าความตายเป็นของเที่ยงนะคะ ชีวิตนะเป็นของไม่เที่ยง ดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปยึดติดว่าฉันจะเป็น extrovert และ introvert ไปตราบเท่าชีวิตฉันจะตายหรือสลายไปไม่ใช่ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่หลักใหญ่ๆเนี่ยในแบบทดสอบเนี่ยมันก็จะพูดถึงว่าโดยบุคลิกภาพส่วนใหญ่ของเราอะตรงกับตรงไหนนะคะ ส่วนคนที่เป็น introvert แบบอิ่มนะคะ ก็ไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองเป็นสัตว์ประหลาดนะคะ ต่อให้แบบว่ารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมโลกใบนี้ไม่มีใครแบบ เข้าใจ ไม่มีใครมึงเลยว่า ฮาเป็นอี้บ่าฮาก็เป็นของฮาจีอี้อ่ะ เออฮาม่วนอยู่กับของฮาจีอี้ฮาเวลาฮาอยู่คนเดียวฮาคิดไอเดียฮาแบบ กึดไอเดียอย่างแบบเยอะแยะมากมายได้เวลาอยู่คนเดียว แต่เวลาอยู่กับคนที่แบบไม่รู้จักแต่ว่ามาอยู่ห้อมล้อมเรามากๆ เราจะอึดอัดเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาของบุคลิกภาพของเรา เราไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะคะ เออ introvert จำนวนมากอ่ะจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นสัตว์ประหลาดของโลกใบนี้ เพราะเรามีความรู้สึกว่าคำว่าสังคมของคนเนี่ยก็คือคุณจะต้องเข้าสังคมไง เออ แต่ถ้าจริงๆแล้วเรายอมรับตัวเองว่าก็ฉันแบบ ชอบที่ฉันอยู่ของฉันอย่างเงี้ย เออ แต่ฉันก็ไม่ถึงขนาดแบบว่าละทิ้งสังคมอะไรขนาดนั้น เพราะไม่งั้นฉันก็คงออกบวชเป็นพระป่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แต่ต่อให้ฉันจะอยากออกบวชเป็นพระป่าก็เป็นความสุขของฉันแล้วมันจะทำไม เออ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ เราแค่ยอมรับในสิ่งที่เราเป็น แล้วเราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะ อืม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มา รับฟังคลิปนี้นะคะ เพราะว่าพอดีว่าคิดขึ้นมาได้ก็ ควรจะรีบทำคลิปนะคะ เออ ควรจะรีบทำคลิปเวลาคิดอะไรแตกไอเดียอะไรออกมาได้นะคะ สำหรับท่านที่สนใจว่าจริงๆบุคลิกภาพตัวเองณปัจจุบันเป็นยังไงก็ไปสำรวจได้นะคะ โดยการทำแบบทดสอบของ ไมเออร์-บริก นะคะ ใน กูเกิ้ล นะคะ เขาจะมีภาษาไทยด้วย เราก็จะได้รู้ว่าก็ฉันเป็นอย่างนี้ไง เออ แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คุณเป็นมันทำให้คุณแบบมีสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นข้อเสีย ทำให้คุณไม่สบายใจ และทำให้คุณรู้สึกคุณไม่สบอารมณ์ที่คุณเป็นอย่างนั้น มันก็จะได้แก้ไขในตัวบุคลิกภาพตรงนั้นได้ เพราะว่าทุกๆบุคลิกภาพมันมีข้อเสียของมันอยู่ และมันก็มีข้อดีของมันอยู่นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ